อาจารย์นะครับแม่นบ่ครับ อ่า เฮ็ดให้คนได้ฮู้จักบ้านโพตากเฮ็ดให้ฮู้จักหมองเกิดของเทพมงคลเฮ็ดให้ฮู้จักอำเภอพิบูลมังสาหารผ่านโซเชียลจอนนี่นะครับให้พี่น้องเฮา เอฟ ซี ผมที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้เพิ่นนั่งนั่งกำลังเฮ็ดงานอยู่โปรตุเกสกับอยู่เยอรมันเพิ่นสิได้เห็นโอ้ยบ้านนี่จอนนี่คือเป็นตำมวลเนี่ยเออเดี๋ยวกลับไทยปีนี้ปีหน้าสิครับสิไปเล่นไปเที่ยวพิบูลนั่นสั่นตัวล่ะเห็นบ่ล่ะเฮาได้เห็นวัฒนธรรมเอาเป็นว่าพี่น้องครับนี่คือมาเบิ่งซื้อทั้งหน้าเทพมงคลเพิ่นอยู่ไสล่ะนี่
ติดตอนนี้มือปราบจอ
อ่า นะครับ เทพมงคลนะครับ อ่าโอ้ย ให้ลูกได้บายได้พอเด้อเจ้าพอเทพมงคลจอนนี่มือปราบครับสี่สิบฝีพาย จะผมจะเฮ็ดเอาแซมไว้พี่บุญให้ได้ไอ้ครับโทษโทษพี่ครับเป็นชิงถ้วยพระราชทานหมดอู้ชิงถ้วยพระราชทานด้วยนะครับถ้วยพระราชทานปีนี้เทพมงคลนะครับเสียซอยเด้อเทพมงคลจอนนี่มือปราบสีเอาแชมป์ไว้อำเภอพิบูลให้ได้นะครับ
เป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานอยู่แล้ว
โอ้เพิ่นแชมป์ถ้วยพระราชทานอยู่แล้วนะครับเนาะ
ปีล่าสุดเป็นถ้วยพระราชทาน
โอ้เอาปีนี้นะครับปีนี้สี่ห้าตุลานี้สนามเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารโดยท่านนายกจุนะครับและทีมงานไอ้อ้ายเพิ่นนะครับเทศทีมงานสทไอของเทศบาลพิบูลเพิ่นร่วมแรงร่วมใจจัดกิจกรรมดี